สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าใครมาอรัญประเทศ มองหาที่พักแล้วก็นึกถึงที่นี่นะครับ โรงแรมลาวิลล่าบลูติกโฮเทล เลยจากสถานีรถไฟอรัญประเทศไปทางตลาดโรงเกลือ อยู่ซ้ายมือประมาณ 500-600 เมตรนะครับ มีอะไรบ้างไปดูข้างในครับ ห้องพักสบายนะครับ เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นผสมผสาน มีเอกลักษณ์แบบเฉพาะตัว ดูพักกันแบบโอ้โหข้างนอกนะครับ ก็ดูแบบ สบายๆ น่าพักครับ มาที่นี่แล้วไม่ผิดหวัง อย่าลืมมากัน เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ
หนึ่ง
อย่าลืมครับ มาเที่ยวสระแก้ว แล้วก็มาเที่ยวที่อำเภออรัญประเทศ อย่าลืมมาที่นี่ครับ โรงแรมแห่งนี้ยินดีต้อนรับกับทุกคนนะครับ